หมูดูค่ะ ใส่มาเลยจ้าทุกคนหมูเออเหมือนนมข้นเหมือนกันนะเนี่ยดูดิว้าว ใส่ไปแล้วจ้า มาแล้วค่ะ ว้าวนี่ โอ้ นี่ค่ะน่ากินไหม ใส่ไปเลยจ้า ใส่ลงไปค่ะ นี่ นี่เป็นซีอิ๊วนะคะซีอิ๊วดำ
ช่องมามาจะพาไปกินพาคุณไปชิมอาหารอร่อยไม่ว่าจะอยู่ตามซอกซอยใดแห่งใด ช่องที่มีสาระดีๆของกินที่คุณถูกใจอย่าลืมกด subscribe ช่องโมมากิน Channel
สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้นะคะโมก็อยู่ที่บริเวณตลาดวงเวียนน้ำพุนะคะที่จังหวัดสมุทรสาครค่ะคลิปนี้นะคะโมจะพามาร้านราดหน้าค่ะซึ่งโมเคยถ่ายไปแล้วนะคะแต่วันนี้โมจะมาถ่ายอีกค่ะเพราะว่าร้านเขาขายดีตลอดเลยและขายดีกว่าเดิมเยอะมากๆเลยนะคะแถมมีแฟรนไชส์ด้วยค่ะเผื่อใครสนใจนำไปประกอบอาชีพนะคะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะนั่นก็คือร้านเจ๊เตี้ยราดหน้ากระทุ่มแบนค่ะ ทุกคนคนนั่งกินเต็มร้านเลยนะคะแล้วก็แถมยืนรอด้วยนะคะ มีแฟรนไชส์นะคะศูนย์ แปด ห้า สาม สาม ห้า ศูนย์ ห้า ศูนย์ สอง ห้า สองนะคะ ลูกค้าเต็มเลยนะคะทุกคนทั้งหน้าร้านแล้วก็ซื้อกลับไปทานนะคะ ชามเท่าไหร่นะคะ
ตอนนี้ขึ้นมาสี่สิบห้าครับ
สี่สิบห้านะคะพิเศษนะคะ
พิเศษห้าสิบห้าครับพิเศษเส้นหมี่นะครับ
พิเศษห้าสิบห้า ค่ะ
มีกรอบห้าสิบครับ
มีกรอบห้าสิบนะคะนี่กำลังอันนี้มีกรอบนะจ๊ะทุกคนห้าสิบ นี่ ปังๆเหมือนเดิมนะคะอืม
สวัสดีค่ะ
อ่าพิเศษ เป็นราดหน้าที่แบบเข้มข้นนะคะทุกคน อืม อ่านี่ เส้นก็มีเส้นใหญ่เส้นหมี่แล้วก็มีกรอบแล้วก็ไวๆนะคะกำลังทำอะไรจ้าพ่อค้าสวัสดีพ่อค้าด้วยนะคะ
มีกรอบไวๆครับ
อ่า อ่า เริ่มจากใส่ อ่า เลยนะคะ แล้วก็ผักค่ะทุกท่าน ใส่ลงไปค่ะ ทำรวดเร็วว่องไว น่าทานเหมือนเดิมนะคะ นี่ค่ะ ขายทุกวันเหมือนเดิมนะคะ
ทุกวันเหมือนเดิมครับ
ค่ะ นี่นี่ อันนี้อะไรคะ หมู ดูค่ะ ใส่มาเลยจ้าทุกคน หมู นี่ ผัดแบบรวดเร็วเพราะว่าน้ำซุปเขาร้อนอยู่แล้วนะคะ นี่ อ่า น้ำซุปค่ะทุกคน นี่นะคะ เอ๊ะ ตรงนี้ร้อน ผัดทีละกระทะใหญ่ๆเลยนะคะ ใครสนใจแฟรนไชส์ก็ติดต่อได้เลยนะคะ ตรงนี้เป็นสาขาวงเวียนน้ำพุนะคะ
ใหญ่พิเศษ
อ๋อ คนอันนี้เป็นแป้งมันนะคะ อันนี้คือผสมเครื่องปรุงเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะอืม
ใช่ครับ
นี่นะทุกคนแป้งมัน อุ้ย ผัดกันจนเต็มกะละมังแล้วค่ะ
พี่ผักชี
อ่านี่ค่ะทุกคน นี่ โอ้เหมือนนมข้นเหมือนกันนะเนี่ย ดูดิ ว้าว ใส่ไปแล้วจ้า อืม เขาก็ค่อยๆใส่ลงไปนะคะ แล้วก็คนคนคนนะคะ แล้วก็อีกกระบวยหนึ่งนะคะ ใส่ลงไปค่ะ นี่ จนแบบ เนี่ย เต็มกระทะเลยนะคะ นี่ อ่า เต็มกระทะเลยจ้า นี่ มาแล้วค่ะ ว้าว เต็มหม้อแล้วค่ะทุกคนค่ะ อื้อหือ สุดยอด ทางด้านนี้ก็เติมหมูนะคะ นี่เป็นเส้นอะไรคะ
เส้นหมี่ราดหน้าค่ะ
เส้นหมี่ราดหน้านะคะ เดี๋ยวขอดูหน่อยนะ ว่า นี่ โอ้ย อยากกินเลย
โถเขาด้วยชามเป็นชามมาเลยว่ะ
อันนี้เป็นจานกระดาษชานอ้อยนะคะ นี่ลดภาวะโลกร้อนด้วยค่ะทุกคน นี่กระดาษชานอ้อยนะคะ
เอาละคะพี่
อ่า
เอาเป็นราดหน้า ราดหน้าเส้นหมี่ไม่ผักสอง
นี่
ราดหมี่ไม่ผักสอง
อันนี้ลวกผัก อันนี้ทำเมนูอะไรจ๊ะพ่อค้า
ผัดซีอิ๊วครับ
ผัดซีอิ๊วนะคะ เรามาดูผัดซีอิ๊วนะคะ อ๋อ ร้านนี้รู้สึกว่าเขาจะใส่หมูที่หลังเนาะ
ใช่ครับแยกหมู
อ่า แยกหมูนะคะ อ่า นะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ เริ่มจากใส่
ไม่ผักสอง
น้ำมันค่ะ
ไม่มีคนว่าหรือไม่ใหญ่
ไข่จ้า อ่า
ใหญ่สองห่อ ใหญ่สองมาค่ะพี่ดาว
อ๋อ อ่า นี่ ว้าว ใส่ลงไปค่ะ เต้าเจี้ยวนิดหน่อยนะคะ
จานไว้จาน แต่
ใหญ่เลยค่ะ
เส้นใหญ่ใส่ค่ะ
ใหญ่ค่ะ
ใส่ไปเลยจ้า นี่ น้ำตาลพริกไทยจ้า อืม นี่เป็นซีอิ๊วนะคะ ซีอิ๊วดำนะคะ นี่ อืม อืม เดี๋ยวหมูเขาใส่ที่หลังนะทุกคนนะ เออ น่ากิน น่ากิน นะคะ
ด้านหน้านะคะ
ว้าว ไปด้านหลังจ้า นี่ ต่อไปนะจ๊ะ อันนี้ทำตามสั่ง ตามสั่ง ตามสั่ง
ด้านหน้าไข่ดาวดาวซอสดาว
อ่า อันนี้เป็นตำสั่งจ้ะ อันนี้เส้นมาม่าเหรอคะ ไวๆ
ตอนนี้ไวๆ
ผัดซีอิ๊วไวๆ อุ้ยได้ดูผัดซีอิ๊วไวๆด้วยทุกคน
ยื่นใหญ่สองครับ
นี่ใส่ไปแล้วจ้ะ เขาก็ใส่เครื่องไวๆนะคะ ไวๆนี่เท่าไหร่คะผัดซีอิ๊ว
ห้าสิบห้าครับ
ห้าห้านะคะ โอ้ผัดกันจนแบบไฟแรง ผัดกันจนแห้งนะคะเนี่ย นี่เขาไปใส่หมูที่หลังนะทุกคนข้างหลัง ใส่หมูข้างหลังนะ นี่ อ้าว ขอดูตอนใส่หมูหน่อยนะจ๊ะ โอเค นี่ค่ะเขาใส่หมูนะคะ ด้านหลังทุกคนเขาผัดหมูไว้แล้วนะคะ เขาก็มาใส่หมูเพิ่มเติมนะคะ เรียบร้อยค่ะ นี่นี่ อันนี้แบบที่ใส่ถุงนะคะ ก็คือใส่หมู แล้วก็มาใส่เส้น นี่ แล้วเขาก็มาใส่เส้นที่หลังอย่างนี้นะ อืม อ่า สนใจแฟรนไชส์ก็บอกกันได้นะคะ นี่ โอ้ไข่ดาวโปะ อุ้ยนี่นี่ไข่ดาวโปะนะคะ อันนี้ก็ราดหน้าเส้นหมี่กรอบนะคะ นี่ ไม่ผัก อืม นะคะ อ๋อ นี่ค่ะ แป๊บเดียวจะหมดหม้อแล้วค่ะเนี่ย <laughs> แล้วอะไรอ่ะ มีกรอบเขานะ ขายดีมากๆเลย นี่ เส้นนี้มีกรอบขายดีนะคะ อันนี้มีเหลืองกรอบ นะ อุ้ยมี Delivery ด้วยเหรอคะ มีอะไรบ้างคะ
ไลน์แมนแพนด้าค่ะ แล้วก็จะเป็นออเดอร์แก๊ปค่ะ
ไลน์ แมน Panda Grab Robinhood นะคะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกัน โอ้เขามี Delivery ด้วยนะคะ ทุกท่านเขาไม่ได้แบบว่ามีแต่ลูกค้าหน้าร้านนะคะ นี่ โอ้ นี่ค่ะ น่ากินไหม อ่า ค่ะ โอ้โห ทุกคน อ่า เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศนะคะทุกคน นี่ กินกันเลยค่ะ น่ากิน หมูสั่งเส้นใหญ่มาค่ะ เส้นหมี่หมดวันนี้ โอ้โห ทำแบบ โอ้โห เยอะมากอ่ะ อืม เอา กินกันเลยค่ะ อืม โมแค่ใส่พริกกับน้ำส้มสายชูไปอร่อยมาก อืม อื้อหือ ดูชิ้นหมูดิใหญ่มาก ดูดิ หมูใหญ่มากอ่ะลุย อื้อหือ ของเขานะคะจะมาในรสชาติแบบว่า เหนียวเข้มข้นนะคะ แล้วก็แบบว่า หวานหอมๆกลิ่นหอมติดกระทะเลยค่ะ แล้วก็หอมแบบว่ากลิ่นเต้าจงเต้าเจี้ยวนี่คือแบบ อร่อยเลยค่ะ ไม่เค็ม แล้วพริกพริกเผ็ดนะร้านเนี้ย <laughs> อื้อหือ กินเลยค่ะ อื้อหือ ถ้าเพื่อนๆชอบโมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หน่อยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ
ช่องมามาจะพาไปกินพาคุณไปชิมอาหารอร่อยไม่ว่าจะอยู่ตามซอกซอยใดแห่งใด ช่องที่มีสาระดีๆของกินที่คุณถูกใจอย่าลืมกด subscribe ช่องโมมากิน Channel.